การกลับมาของนักท่องเที่ยวต่างชาติครับทะลุเป้าหมาย 10 ล้านคนในปี 2565 การเปิดประเทศของจีนต่างเป็นปัจจัยบวก ที่ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวบวกกับความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในทุกด้านทำให้ปี 2566 ครับเป็นปีทองของการฟื้นฟูการท่องเที่ยวของเกาะสมุยรวมไปถึงประเทศไทยติดตามรายละเอียดได้จากรายงานนี้ครับ
หลังจากประเทศไทยเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างเต็มรูปแบบเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้การท่องเที่ยวของไทยกลับมาคึกคักอย่างมาก โดยภาพรวมของปี 2565 มีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในไทยกว่า 11.3 ล้านคน ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่คาดไว้ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างเกาะสมุยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัด โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าในไตรมาสสุดท้ายของปี เกาะสมุยจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวกว่า 3,000 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นตัวเลขที่กลับมาใกล้เคียงกับปลายปี 2562 ก่อนจะมีสถานการณ์โควิด-19
โดยเราตั้งเป้าไว้ว่าในปี 66 ก่อนนะคะ ในปี 66 เนี่ยในพื้นที่สมุยพังงานและเกาะเต่าเนี่ยเราอยากจะได้นักท่องเที่ยวจนถึงสิ้นปีเนี่ย2ล้านคนครั้งนะคะ คาดว่าเราอยากจะได้รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 ล้านบาทสำหรับสมุยในพื้นที่สมุยแล้วก็ 2 เกาะข้างเคียงนะคะ ส่วนในปี 66 เนี่ยในพื้นที่สมุยแล้วก็เกาะข้างเคียงเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเมื่อพอถึงสิ้นปีแล้วเนี่ยเราได้ยอดนักท่องเที่ยวแล้วรายได้เท่าไหร่เนี่ยเราอยากเพิ่มขึ้นอีก 15%
ขณะที่ในปี 2566 มีการคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาไทยไม่น้อยกว่า 20 ล้านคน ส่วนเกาะสมุยมีนักท่องเที่ยวกลับมาแล้วกว่า 60% จากนโยบายการเปิดประเทศ ซึ่งตลาดหลักส่วนใหญ่เป็นชาวอาเซียน อินเดีย และยุโรป เช่นเยอรมนีและอังกฤษ แต่หลังจากวันที่ 8 มกราคมที่จะถึงนี้ ประเทศจีนจะยกเลิกนโยบายซีโร่โควิด ทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย จะเข้ามากระตุ้นการท่องเที่ยวให้คึกคักอีกหลายเท่า โดยเฉพาะการต่อยอดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ที่กำลังได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติ ก็จะยิ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเพิ่มมากขึ้น
จะเห็นว่าตอนนี้สมุยเนี่ยค่ะหลายโรงแรมเนี่ยนอกจากขายที่พักแล้วเนี่ยนะคะยังมีเรื่องของการ well package ของ wellness หลายๆโรงแรมเนี่ยมีเรื่องของการนั่งสมาธิการกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หรือบางโรงแรมเนี่ยมีเรื่องของการ drip วิตามินนะคะซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของคนต่างประเทศที่ไม่ต้องการพึ่งพายาแต่ใช้ตัววิตามินเป็นการรักษาหรือทำให้ดูแลสุขภาพดีปัจจัยเหล่านี้ค่ะเป็นปัจจัยสำคัญที่กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในลักษณะท่องเที่ยวแบบ wellness และทำให้ ตลาดที่ใหญ่ของประเทศหรือของทั่วโลกก็คือตลาดผู้สูงอายุหรือ Silver Age เนี่ยค่ะมุ่งมาเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระยะยาวที่จะมาทั้งพักและมาดูแลสุขภาพค่ะ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีระบุว่าเกาะสมุยยังเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวต่างชาติ และมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงกลุ่มเรือสำราญก็ทยอยกลับมาเยือนเกาะสมุยอีกครั้ง โดยมีกำหนดเข้าเทียบท่าอีกเกือบ 80 เที่ยวตั้งแต่ปี 2566 เป็นต้นไป โดยจะทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวกลับมาคึกคัก เกิดการจ้างงานและเกิดรายได้ทั้งกับประชาชนและภาคเอกชนในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย
ณวันนี้เนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับที่เดินทางมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาที่เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะครับซึ่งล้วนแล้วแต่มีศักยภาพในเรื่องของการที่จะ มาสร้างรายได้ในทุกๆด้านทั้งที่โรงแรมที่พักนะครับร้านอาหารนะครับแล้วก็บริการต่างๆนะครับซึ่งเป็นรายได้หลักของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยและก็ของประเทศด้วยนะครับเป็นความภาคภูมิใจขอให้พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เป็น เจ้าบ้านที่ดีนะครับให้การต้อนรับในราคาที่เป็นธรรมนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาบ้านของเราครับ
เพชรเม็ดงามของทะเลอ่าวไทยอย่างเกาะสมุย ยังคงเป็นที่หมายตาของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และหากส่งเสริมให้มีกิจกรรมการท่องเที่ยว และเพิ่มศักยภาพการรองรับนักท่องเที่ยวที่หลากหลาย เป้าหมายในแง่จำนวนนักท่องเที่ยวและรายได้ ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงาน